สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอลำปลายมาศนะครับได้ลงมาติดตามนะครับส่งเสริมสนับสนุนนะครับกลุ่มอาชีพนะครับที่กู้เงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเป็นเงินทุนหมุนเวียนนะครับเพื่อที่จะนำไปประกอบอาชีพและประสบผลสำเร็จของอำเภอลำปลายมาศครับก่อนอื่นเราไปพบกับกลุ่มเลยครับแล้วก็ให้ทุกท่านได้แนะนำตัวนะครับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนครับบ้านนาศรีนวลนะครับกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์กระเป๋าผ้าไหม ทองดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ขออนุญาตทุกท่านนะครับได้แนะนำตัวเองครับผม
ก็สวัสดีนะคะ ชื่อธัญพัฒน์บุญคล่ำนะคะ เป็นประธานกลุ่มของวิสาหกิจชุมชนบ้านนาศรีนวลกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์กระเป๋าผ้าไหมทองดีจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่อแม่เพ
นางแพงวิไลยิศค่ะ นางไม้สำรวมจิตค่ะ
ที่ว่า
สวัสดีค่ะ
ให้พี่พูดยังไงอ่ะ
นางสมใจสุรวรรณาในกลุ่มสมาชิกค่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่ต้องถามกันเริ่มตัด
ดิฉัน แฉลมแป้นนางรองค่ะดิฉัน
ก่อนอื่นนะครับขออนุญาตถามจำนวนสมาชิกครับของกลุ่มอาชีพกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของเรามีสมาชิกกี่คนครับผม
รวมตั้งแต่ปีพ.ศ. 2557 58 นะคะว่าเดิมเราไม่มีทุนเนาะไม่มีทุนที่จะว่ามาจัดการระบบหรือว่าอะไรใช้ทุนของตัวเองเป็นหลักนะคะทีนี้เราก็จึงได้มา มีโอกาสได้
กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีใช่ครับ
ใช่กองทุนของพัฒนาบทบาทสตรี
ทีนี้ครั้งแรกเลยที่เราไม่มีทุนเนาะเราทราบจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจากการกู้ยืมเงินนะครับโดยที่เป็นเงินทุนหมุนเวียนของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจำนวนกี่ครั้งแล้วครับผม
ใช่ใช่ ใช่ เริ่มแรก ประมาณ4 ครั้ง 4 ครั้งนะคะค่ะ
ยังไม่ได้อยู่ในความรับผิดชอบของสำนักงานพัฒนาชุมชนเต็มตัวเนาะอยู่ของสำนักนายกรัฐมนตรีอยู่ใช่ไหม
ใช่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 ค่ะถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะยังเป็นส่วนนั้นอยู่
ครับ
เนาะทีนี้เราก็มาทำปรากฏว่า ตอบรับได้ดีเป็นรูปแบบของกระเป๋าผ้าไหมค่ะทีนี้มาต่อยอด ก็ดีค่ะดีขึ้นมาต่อยอดได้เรื่อยๆเรื่อยๆลดหย่อนลงมาจาก200,000ก็มาเหลืออยู่สุดท้ายนี้ครั้งสุดท้าย ก็90,000 กว่าค่ะใช่ค่ะ
อ๋อก็คือเราได้ผลผลิตจากตอนที่เราต่อยอดมาก็จะมีเงินทุนหมุนเวียนในกลุ่มด้วยเนาะแต่เราก็ยังต้องการรับการสนับสนุนเงินทุนตรงนี้อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะต้องมีค่ะต้องมีค่ะ
อ๋อก็เลยกู้น้อยลงเพราะว่าเรามีกองทุนของเราเองด้วยอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่
ในการกู้ไปแต่ละครั้งนะครับเรานำเงินที่เรากู้เนี่ย ไปแบ่งกันหรือไปซื้อวัสดุมาทำร่วมกัน
อ๋อไปซื้อค่ะไปซื้อผ้า
มาช่วยกันอย่างนี้แหละ
มาช่วยกัน
อ๋อครับ
ก็ซื้อผ้าไหมมา
ครับ
เสร็จพวกชิ้นงานใหญ่ๆก็จะเป็นผ้าไหมที่เราซื้อมาเป็นผืนแบบนี้นะคะเป็นกระเป๋าแบบนี้
ครับ
เนี่ยเป็นชิ้นงานที่เราซื้อผ้าไหมมาส่วนที่เป็นเศษที่เหลือตัดแบบนี้เราก็ต้องมานั่งตัดต่อเพื่อว่าให้พี่เข้ามานั่งตัดนั่งอะไรทำรูปแบบทรงเล็กลงแล้วก็มาตัดมาต่อเป็นงานชิ้นเล็กชิ้นน้อยแบบนี้ค่ะ
พูดง่ายๆก็คือ เราใช้ได้เกือบทั้งหมดเนาะใช่ไหมครับอ๋อครับก็คือถ้าเป็นพื้นใหญ่เราก็นำไปแปรรูปเป็นชิ้นที่ใหญ่แต่ถ้าเป็นเหลือเศษเหลือผ้าเล็กๆเราก็มาแปรรูปเป็นประมาณนี้ใช่ไหมพวกกระเป๋าเล็กๆกระเป๋าใส่เศษเหรียญเศษอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช้ได้เกือบทั้งหมด ใช่ค่ะ ได้
อ๋อครับมันก็สามารถขายได้ทั้งหมดทำให้เรามีเงินเข้ากลุ่มได้เนาะ
ใช่ใช่ ได้ค่ะ
ครับตรงนี้อ่ะทีนี้นะครับขออนุญาตนะครับของเราได้ลงทะเบียนโอท็อปไหมครับ
ลงทะเบียน
ลงเรียบร้อยเนาะของ
ใช่ค่ะ3 ดาวจากกระเป๋าแล้วเราจะมีเป็น เป็นทำ ตัดเสื้อแปรรูปแบบลักษณะแบบนี้แปลออกมาเป็นรูปแบบของแฟชั่นเสื้อผ้า
รายได้ต่อเดือนขออนุญาตถามเนาะ
หลัก 20,000 30,000 ขึ้นอยู่แล้ว
ต่อเดือน
ใช่ค่ะแต่ว่าใช่อยู่ได้แต่ว่ามันก็มีรายรับเนาะก็ต้องมีรายจ่าย
ใช่ไหมก็พออยู่ได้ ครับ
ใช่มีรายรับก็มีรายจ่ายนอกจากเราจะได้รับแล้วก็จะเป็นซื้อวัสดุพวกนี้
มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเงินทุนหมุนเวียนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีครับ
ตั้งแต่ก้อนแรกที่เราได้มา 200,000 บาท
ครับ
คือไม่ลืมเรามีกองทุนนี้ได้ที่อุดหนุนมาได้มีกระเป๋าสวยๆได้มีแบบนี้เพราะว่ากองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเป็นแม่หลักหัวเรือใหญ่ที่เราลืมไม่ลงจริงๆพูดจริงแล้วทำจริงนะคะท่านมีผลสำเร็จจริงๆแล้วท่านจะมีผลสำเร็จไม่ใช่ว่าเราจะพึ่งพาแต่กองทุนอย่างเดียวเราก็ต้องพัฒนาของตัวเองไปด้วยนะ
ในส่วนของดอกเบี้ยนะครับของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี
ก็ ช่วยได้มากในการดอกเบี้ย
ครับ
น้อย
ดอกเบี้ยต่ำ
ใช่แล้วก็ให้เวลากับกลุ่มที่ว่าสมมติว่า ช่วงโควิดเนาะช่วงโควิดที่เราขายสินค้าไม่ได้เลยออกบูธไม่ได้เลย
ครับ
เนี่ยก็ยังมีการ
พักหนี้
พักหนี้ให้แล้วก็ ผ่อนสั้นผ่อนยาวให้ได้ด้วยนะคะ
ถ้าหากว่าเราใช้ตามวัตถุประสงค์นะครับผลผลิตที่ได้ก็จะที่ท่านเห็นนะครับก็คือมีการนำนะครับไปต่อยอดของกลุ่มอาชีพนะครับสามารถที่จะสร้างและพัฒนานะครับแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของรายได้นะครับของกลุ่มอาชีพต่างๆครับสุดท้ายนี้ขอฝากนะครับในเรื่องของผลิตภัณฑ์ของกลุ่มนะครับวิสาหกิจชุมชนบ้านนาศรีนวลนะครับ
โชคดีนะคะ นี่จะขอแฟนทองดีนี่